กินอะไร เป็นไงบ้าง รสชาติมันเป็นยังไงครับมันเนี้ยมันคือคาราเมลนะครับ มันเป็นไงเอาบอกรสชาติหน่อย
ยังไม่ได้รีบหรอก
เป็นไง บอกหน่อย มันได้ไส้ได้อะไรหรือยังเอาบอกหน่อยสิจะได้รู้ ว่าอร่อยเท่ากับรสนมสดปะ
อร่อยอยู่นะ
อ่ะมันเป็นยังไงรสชาติมันเป็นยังไงเอารอฟังเนี่ย
มันลื่นอ่ะรสชาติมันเหมือนลื่นๆอ่ะ
มันหอมไหมอ่ะ
หอม
อ่ะหอมคาราเมลเหรออ่ะกินอีกคำนี้จะได้รู้ อันนี้จะเป็นขนมของโปรดของเจนเทิลนะขนมชื่อว่า
ลามากอง <laughs> ลามากอง
เป็นเพื่อนกับรามเกียรติ์นะขนมรามากองนะ ขนมชื่อว่า
ลามากอง
เอาอีกทีขนมชื่อว่า
ลามากอง
พูดดีๆมา
ลากอง
เฮ มาลากองเฮ กาลากองเฮ มาการอง ถูกแล้วยัง เอ้าผิดอีกเหรอ
มากะลองอ่ะ มากะกองอ่ะมากะลองเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่รู้แหละ มากะลองเฮ้ย มากะลองเฮ้ยมากะลองเฮ้ยมากะลองเฮ้ยถูกแล้ว
เฮ้ย ตลกนะเราตลกบริโภค